ค่ะก็สวัสดี นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ถ้าเราพูดถึงคำว่าครอบครัวเนี่ยแน่นอนว่านักเรียนของเราต้อง รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับคำคำนี้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของความหมายของคำว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ยก็จะประกอบ ไปอาจะประกอบไปด้วยสมาชิกตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ซึ่งแต่ละครอบครัวอาจจะมีสมาชิกที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่าอย่างเช่นในภาพแรกที่ครูเอานำมาเป็นตัวอย่างเห็นไหมคะจะประกอบไปด้วยแค่คนแค่สี่คนเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกใช่ไหมคะอ่าอาจจะเป็นพี่สาวน้องสาวเนาะทีนี้มาดูกันที่ภาพที่สองนะคะ ในภาพที่สองเนี่ยจะมีจำนวนสมาชิกที่เยอะกว่าในภาพแรกใช่ไหมคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยพ่อ แม่อ่าตัวเราแล้วก็อาจจะเป็นน้องชายของเรานะคะ น้องชายสองคนแล้วก็จะมีคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะอ่าซึ่งการที่จะมีสมาชิกกี่คนนะคะ ในแต่ละครอบครัวเราจะเรียกว่าครอบครัวทั้งหมดนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันในส่วนของโครงสร้างของครอบครัวนะคะให้นักเรียนดูเป็นสองฝ่ายเนาะฝั่งแรกจะเป็นครอบครัวของทางฝ่ายของคุณพ่อนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคุณปู่แล้วก็คุณย่าสองคนนี้นะคะ คุณปู่เนี่ยเขาก็จะเป็นพ่อของพ่อของเรานะคะ แล้วก็คุณย่าก็จะเป็นแม่ของพ่อของเรานะคะอ่าคนนี้จะเป็นคุณพ่อของเราเนาะ ซึ่งคุณพ่อของเราเนี่ยก็อาจจะมีพี่ชาย พี่สาว หรือน้องชายและน้องสาวนะคะ ถ้าเป็นพี่ชายของคุณพ่อนะคะ เราจะเรียกว่าลุงเนาะ ถ้าเป็นพี่สาวของคุณพ่อเราจะเรียกว่าป้า ส่วนถ้าเป็น น้องชายหรือน้องสาวของคุณพ่อเนี่ยเราจะเรียกเหมือนกันว่าคุณอานะคะอ่าอันนี้จะเป็นทางฝ่ายของคุณพ่อ ทีนี้ฝั่งถัดไปเรามาดูของ ครอบครัวทางฝั่งของคุณแม่ของเราบ้างนะคะ ของฝั่งคุณแม่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณตา คุณยายเนาะ คุณตาคุณยายเนี่ยฝั่งของคุณตาก็จะเป็นพ่อของแม่ของเรา และคุณยายก็จะเป็นแม่ของแม่ของเรานะคะอ่านี่แม่ของเรา ส่วนแม่ของเราก็เหมือนกันนะคะ อาจจะมีพี่ชาย พี่สาว และน้องชาย น้องสาว ถ้า เป็น พี่ชายของแม่เราก็จะเรียกว่าคุณลุง ถ้าเป็นพี่สาวของคุณแม่เราจะเรียกว่าคุณป้า ซึ่งจะเรียกเหมือนกับทางฝ่ายของคุณพ่อนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่สาวหรือพี่ชายของคุณพ่อและคุณแม่เราจะเรียกว่าคุณลุงและคุณป้านะคะ แต่ถ้าเป็น น้องสาวหรือน้องชายของคุณแม่เนี่ยเราจะเรียกว่าคุณน้า อ่า ด้านนี้จะไม่เหมือนกับทางฝ่ายของคุณพ่อแล้วนะคะ ถ้าเป็นฝั่งของคุณพ่อน้องสาวน้องชายของคุณพ่อจะเรียกว่า อา แต่ถ้าเป็นน้องสาวหรือน้องชายของคุณแม่เราจะเรียกว่าน้านะคะ อ่า ทีนี้ พอมีคุณพ่อคุณแม่ปุ๊บก็จะมีตัวเรานะคะ อ่า นี่ตัวเรา ซึ่งตัวของเราเองเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะมี พี่สาว พี่ชาย หรือน้องสาว น้องชายใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเกิดก่อนเราเป็นผู้ชายเรียกพี่ชาย เกิดก่อนเราเป็นผู้หญิงเรียกพี่สาวนะคะ แต่ถ้าเกิดช้ากว่าเราหรือเกิดหลังเราแล้วเป็นผู้หญิงเราก็จะเรียกว่า น้องสาวเนาะ และถ้าเกิดช้ากว่าเราแต่เป็นผู้ชาย เราก็จะเรียกว่าน้องชายนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นแผนผังความสัมพันธ์ แผนผังโครงสร้างของ ครอบครัวในแต่ละครอบครัวนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้และดูคลิปวิดีโอไปแล้วนั้น เรามาทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า สำหรับครอบครัวของเราเนี่ย ครอบครัวของเราก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่สมาชิกสองคนขึ้นไปใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกที่ไม่เท่ากัน บางครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวเล็ก ซึ่งประกอบแค่ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกๆเนาะ ส่วนครอบครัวใหญ่ก็อาจจะประกอบไปด้วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่ลูกนะคะ ซึ่ง อ่ะ ทีนี้เราจะมา ทบทวนโครงสร้างของครอบครัวของเรากันนะคะ พ่อเป็นลูกของปู่กับย่านะคะ แม่เป็นลูกของตากับยาย พี่ชายของพ่อและแม่นะคะ เราจะเรียกว่าลุง ส่วนพี่สาวของพ่อและแม่เราจะเรียกว่าป้านะคะ น้องชายและน้องสาวของพ่อเราเรียกว่า อา ส่วนถ้าเป็นน้องชายและน้องสาวของแม่ เราจะเรียกว่าน้านะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าคนไหนเรียกว่าอะไรนะ ต่อมานะคะ คุณครูจะฝากใบงานเมื่อนักเรียนเรียน บทเรียนของเราจบแล้วก็ให้นักเรียนเข้ามานะคะทำใบงาน ในเรื่องของโครงสร้างของครอบครัวนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยเติมสมาชิกของครอบครัวลงไปใน แผนผังที่กำหนดไว้ให้ถูกต้องนะคะอ่ามันจะมีจุดเว้นว่างเอาไว้ให้เราเติมนะคะว่าจุดไหนเราควรจะเติมอะไรเนาะ ค่ะสำหรับ ตอนนี้คุณครูก็ขอ จบคลิปวิดีโอ ในการให้ความรู้ในเรื่องของโครงสร้างของครอบครัวของเรานะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยเนาะและในช่วงสถานการณ์ ปัจจุบันประเทศของเรากำลังประสบปัญหาของ โรคระบาดนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะป้องกันและดูแลตัวเองอย่างเต็มที่พร้อมทั้งศึกษาหาความรู้ไปด้วยนะคะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ